สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเก๋งเมียฝรั่งไทบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาข้างนอกจ้า ครั้งแรกที่กักโตเนาะค่ะ พามาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะ นอกบ้านนะคะ บนค่ะ แดดดีค่ะมื้อนี้ บรรยากาศสวยงามจ้ะ เทิงถนนหลวงเนาะค่ะ ถนนใหญ่ สิพากันไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ ไปเฮ็ดธุระเนาะจ้า มาเบิ่งจ้ะ อันนี้มาพ้อผักเสี้ยนค่ะ มาย่างเล่นพอดีมาพ้อผักเสี้ยนเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นผักอีหล่อมจ้ะ ผักอีหล่อมเนาะค่ะ อันนี้ผักอีหล่อม อากาศดีจ้า ฝรั่งน้อยจ้ะ ออกมาเล่นจ้ะ หาย่างเล่น เป็ดก็มาเล่นน้ำ ฝรั่งพายเรือ อันฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นร้านขายกาแฟจ้ะ จะพากันนั่ง ออกมานั่งกินกาแฟนะคะ ขายกาแฟขายอาหารนำ คือเบิ่งทรง หรือร้านอาหารหนูก็บ่แน่ใจเด้อจ้ะ เพราะบ่เคยมา อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกคือกันเนาะค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะจ้ะ เป็ดเล่นน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ บรรยากาศดีเนาะจ้ะ พากันแบกเรือจ้ะ แบกเรือข้ามฝั่งค่ะ อันนึงก็ลาก อันนึงก็แบก เอ้า ผู้บ่าวน้อยแบกจ้ะ เอ้า ของกะเหี่ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ <laughs> แบกลากขึ้นไปจ้ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ แต่อยากหัว น้อยๆหนึ่งแบกเองค่ะ แต่อยากหัวนะจ้ะ <laughs> เฮ็ดดีเนาะ เขาเจ้าก็เดยจ้ะ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็สิแบกเรือขึ้นมาคือกันจ้ะ <laughs> โอเคจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า